สวัสดีค่ะ เด็กๆพบกับครูกันนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง ระดับของเสียงและความดังของเสียงค่ะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลย
Think first คิดก่อนนะ
ในช่วง Think First คิดก่อนนะ ครูกันอยากถามเด็กๆว่า ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย ในช่วงวัยรุ่น ใครมีเสียงสูงกว่ากัน ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายในช่วงวัยรุ่น ใครมีเสียงสูงกว่ากัน ให้เวลาคิด สิบ วินะคะ ไปกันเลย
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
เฉลยนะคะ นั่นคือ ผู้หญิงนั่นเอง ตอบถูกกันบ้างไหมคะ พอผู้หญิงเข้าสู่วัยรุ่นจะมีเสียงแหลม ส่วนผู้ชายจะมีเสียงห้าวหรือเสียงทุ้มตามธรรมชาติค่ะ ระดับของเสียงและความดังของเสียงเด็กๆ คะ เมื่อเราเล่นดนตรีหรือฟังคนอื่นเล่นดนตรี เราจะได้ยินระดับเสียงที่แตกต่างกัน เราเรียกว่าเสียงสูง เสียงต่ำ ระดับเสียงสูง เสียงต่ำ สัมพันธ์กับเรื่องความถี่ของเสียงค่ะ โดยความถี่ของเสียงนั้น มีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์ ส่วนมนุษย์นั้นสามารถได้ยินช่วงความถี่ของเสียงประมาณ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิร์ตซ์นั่นเอง ระดับของเสียงสัมพันธ์กับความถี่ของเสียง โดยความสัมพันธ์ของเสียงจะแปรผันตามกัน ดังนี้คือ เมื่อความถี่ต่ำเสียงจะต่ำ และเมื่อความถี่สูงเสียงจะสูงค่ะเด็กๆ คะ ขนาดของมวลมีผลต่อการสั่นของวัตถุค่ะ วัตถุที่มีมวลน้อยก็จะสั่นได้เร็ว ผลลัพธ์ที่ได้จะเกิดความถี่สูง กลายเป็นเสียงสูงหรือเสียงแหลมค่ะ และส่วนวัตถุที่มีมวลขนาดใหญ่ การสั่นของวัตถุจะเกิดขึ้นได้ช้านะคะ กลายเป็นความถี่ต่ำค่ะ และผลลัพธ์ที่ได้จะกลายเป็นเสียงต่ำหรือเสียงทุ้มนั่นเอง เด็กๆทราบไหมล่ะคะว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดจะได้ยินเสียงในช่วงความถี่ที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่าง ปลาจะได้ยินระดับเสียงที่ความถี่ สามสิบสองถึงห้าพัน เฮิรตซ์ กบ ห้าสิบถึงหนึ่งหมื่น เฮิรตซ์ คน ยี่สิบถึงสองหมื่น จิ้งหรีด สี่ร้อย ถึง สองหมื่นแปดพัน เฮิรตซ์ สุนัข สิบห้า ถึง สามหมื่นห้าพัน เฮิรตซ์ แมว หกสิบ ถึง ห้าหมื่น เฮิรตซ์ และค้างคาว เจ็ดถึงเก้าหมื่นแปดพัน เฮิรตซ์ นั่นเอง สรุปนะคะ ระดับของเสียง สัมพันธ์กับความถี่ของเสียง โดยความถี่ต่ำจะเกิดเสียงต่ำ และความถี่สูงจะเกิดเสียงสูงนั่นเอง ต่อมามาดูเรื่องความดังของเสียง ความดังของเสียงสัมพันธ์กับพลังงานในการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียง ซึ่งจะแตกต่างจากความถี่นะคะ มาดูกัน พลังงานต่ำจะทำให้เกิดเสียงค่อย และพลังงานสูงเมื่อเราเคาะวัตถุนั้นแรงๆก็จะเกิดเสียงดัง เด็กๆจะเห็นว่าวัตถุเดียวกันมีระดับเสียงเท่ากันหรือความถี่เท่ากัน แต่เคาะด้วยแรงที่แตกต่างกันทำให้พลังงานนั้นแตกต่างกันด้วยค่ะ เคาะแรงพลังงานจะเกิดสูง เคาะต่ำพลังงานจะเกิดต่ำค่ะ ความดังของเสียงยังมีความสัมพันธ์กับความเข้มของเสียงด้วยนะคะ โดย ความเข้มเสียงคือพลังงานเสียงที่ตกตั้งฉากบนหนึ่งหน่วยพื้นที่ในหนึ่งหน่วยเวลา ดังนั้นความเข้มเสียงต่ำก็จะเกิดเสียงค่อยค่ะ ในขณะที่ความเข้มสูงก็จะเกิดเสียงดังค่ะ ความดังของเสียงมีระดับหน่วยเราเรียกว่าเดซิเบล เราเขียนด้วยสัญลักษณ์ D เล็ก B ใหญ่ ความดังของเสียงของแต่ละวัตถุแต่ละการกระทำจะมีความแตกต่างกันค่ะ สีเขียวคือระดับความดังของเสียงที่ไม่เป็นอันตรายค่ะ ตั้งแต่เสียงกระซิบ เริ่มต้นที่ ยี่สิบ เดซิเบล เสียงใบไม้สั่นไหวที่ ยี่สิบห้า เดซิเบล เสียงคนสนทนาที่ สี่สิบถึงหกสิบ เดซิเบล เครื่องดูดฝุ่น เจ็ดสิบ เดซิเบล เครื่องล้างจาน แปดสิบ เดซิเบล นับจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นระดับเสียงที่เป็นอันตรายนะคะ เช่น เครื่องตัดหญ้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เดซิเบล เครื่องเจาะถนน หนึ่งร้อยสิบ เดซิเบล และเสียงเครื่องบินนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เดซิเบลค่ะสรุปนะคะ ความดังของเสียงสัมพันธ์กับความเข้มเสียงค่ะ ความเข้มเสียงสูงจะเกิดเสียงดัง ส่วนความเข้มเสียงต่ำจะเกิดเสียงค่อย
You can do it.
พบกันในช่วง You Can Do It เด็กๆคะในช่วง You Can Do It นะคะ ธรรมชาติเรื่องเสียงสูง เสียงต่ำ เสียงดัง เสียงค่อย ส่วนมากจะประยุกต์ใช้กับเครื่องดนตรี วันนี้ครูกันจึงให้เด็กๆมาเล่นเกม ค้นหาเครื่องดนตรีกันค่ะ คุณครูให้เด็กๆจับคู่เครื่องดนตรีให้เหมาะสมกับท่าทางของนักดนตรีนะคะ มาดูกัน คุณครูมีเครื่องดนตรี A B C D E F นะคะ แต่ละเครื่องนั้น เด็กๆลองดูว่ามันสัมพันธ์กับท่าทางของพี่หมี หมายเลขใดระหว่างหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขหกนะคะ ให้เวลาคิดสิบวิไปกันค่ะ
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
มาเฉลยกันนะคะ อันแรก A คู่กับพี่หมีหมายเลขสองค่ะ คือท่าในการตีกลองยาว แล้ว B ล่ะคะ จะเป็นพี่หมีหมายเลขอะไร นั่นคือหมายเลขสี่นั่นเองค่ะ เป็นท่าสีไวโอลิน ใครมาจากฝั่งอีสานคะ น่าจะตอบหมายเลขสี่ได้ นี่ค่ะ มาหาพี่หมีหมายเลขหนึ่งนั่นเอง และท่าสีซอล่ะคะ ไปโน่นเลยค่ะ พี่หมีเสื้อสีชมพูหมายเลขหกค่ะ อันนี้คืออะไรนะ มันคือปีนั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะ นี่ค่ะ คือท่าเป่าปีของพี่หมี และท่าเล่นกีตาร์ก็ต้องเป็นหมายเลขห้าค่ะ เป็นไงบ้างคะ เด็กๆเรื่องเสียง วันนี้ครูกันขอลาไปก่อนนะคะ พร้อมกับเสียงนกกาเหว่าข้างโรงเรียนเรานี่เอง บ๊ายบาย